ผลปีศาจที่รัฐบาลโลกเนี่ยตามหาและอยากได้มาไว้ในการครอบครองมากที่สุด ก็คือผลโกมุโกมุผลยาง หรือชื่อที่แท้จริงนะครับก็คือผลฮิโตฮิโตะผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์ในตำนานโมเดลเทพพระอาทิตย์นิกานี่เองนะครับเพราะว่าผลปีศาจนี้นะครับเป็นผลปีศาจของจอยบอยนะครับและจอยบอยกับประวัติศาสตร์หนึ่งร้อยปีที่ว่างเปล่าเนี่ยจะมีความเชื่อมโยงความเกี่ยวข้องกัน และห้าผู้เฒ่าเนี่ยเคยบอกว่าผลปีศาจผลโกมุโกมุเนี่ยไม่มีการตื่นมาหลายร้อยปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตื่นของผลเทพนิกาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่รัฐบาลโลกเนี่ยหวาดกลัวมากนะครับเพราะจะทำให้เกิดการกลับมาของจอยบอยและประวัติศาสตร์หนึ่งร้อยปีที่ว่างเปล่าก็อาจจะถูกเปิดเผยขึ้นนะครับรัฐบาลโลกเนี่ยพยายามที่จะตามหาผลโกมุโกมุนะครับมาไว้ในการครอบครองครับเพื่อที่จะไม่ให้ผลปีศาจนี้ตื่นขึ้นมาสุดท้ายแล้วเนี่ยรัฐบาลโลกก็ไม่ได้ครอบครองผลโกมุโกมุนะครับและแน่นอนนะครับคนที่กินมันเข้าไปคนปัจจุบันและทำให้พลังนี้ตื่นก็คือมังกี้ดีลูฟี่พระเอกของเรานั่นเองหากใครอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับวันพีซฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ